ด้วย
บีบลงมานะคะ
โอ้ ยรู้เลยว่าเจ็บแน่นอนเลยพี่ ผมรู้ตัวเลยว่าต้องเจ็บ
โอเคนะ
ไม่เท่าไรหรอก
ตอนนี้นะคะ
โอ้โห โอ้โห
จะร้องแรงลูกพี่เอาอัดวิดีโออยู่
มันทรมานแบบนี้ โอ้ย
โอเคทีนี้หนูเห็นไหมว่าขน
เลี่ยมมันสะอาดเลยอ่ะ
ขนลูก ขน ขนลูกค้าเห็นไหมคะมันเข้านะคะ นะคะ
อื
อ่า
ม
อ่ะเราเห็นพอเราแบ่งกึ่งกลางปุ๊บเราจะเห็นขนเข้านะคะ
ใช่
ขนเข้าโทษค่ะคุณลูกค้านอนลงไปค่ะ นะคะ เรา นะคะเราป้ายมา เราป้ายมานะคะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวกิน
โอเค เราป้ายเสร็จนะคะ นะคะ
ไม่เจ็บหรอก
โอ้ย โคตรแสบ
แล้วหนูจะใส
โอ้ โอ้ย
รีแลกซ์ค่ะคุณลูกค้า relax นะ เห็นไหมคะ ผิวลูกค้าจะใสขึ้น
อืมเนียนเลย
<laughs> เสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้าตรงนี้หน้าอกนะคะเราทำแบบนี้นะคะ
โอ้ย
อ๋อทับนมไปเลย
ใช่ค่ะ ไม่ไม่เก่งค่ะคุณลูกค้าไม่เก่งไม่เก่ง relax นะคะ relax
ครับ
relax นะคะ relax
โอเค
อ่า ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บค่ะ relax นะคะ relax นะคะโอเคไหม แค่นี้
เนียนเลย
เนียนกริบนะคะต่อไป จะเอาข้างเดียวมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้นะ ลากขึ้นไปนะคะ relax นะคะคุณลูกค้า relax ค่ะ รีแลกซ์นะคะคุณลูกค้าใกล้เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า นิดนึง โอเค ต่อไปโทษนะคะคุณลูกค้านะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ลูกค้าจะเป็นแบบนี้เกือบทุกคนนะคะ กรณีที่เขาทำครั้งแรกนะคะ ในเมื่อลูกค้าตัดสินใจทำแล้วเราจะต้องทำให้ลูกค้าดีที่สุด แล้วก็ให้ลูกค้าเจ็บน้อยที่สุด ถึงมันจะเจ็บแต่ว่าเราก็ต้อง ปลอบใจลูกค้าว่าไม่ค่อยเจ็บนะคะคุณลูกค้า โทษนะคะนิดนึงหรอ โอเค เนียนไหมเนียน ต่อไปอันนี้ไฮไลท์นะคะ
ไฮไลท์เลย
<laughs> ตัวนี้นะคะมันจะไม่มีที่ให้เราทำนะคะ เราจะต้องทำแบบนี้
มันร้อนด้วยแหละไม่ใช่เลย
<laughs>
ตั้งแต่เนี้ยแหละ โอ้ย โคตรเจ็บเลย
เดี๋ยวนะดูนะนะใจเย็น จริงหนูโหดมากเลยว่ะ อ่ะ นะคะคุณลูกค้าน้องกิ๊กขยับให้ย้อยนิดหนึ่งเดี๋ยว
โอ้ย เจ็บมาก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
โอ้ย
นี่แหละค่ะ
โอ้ ยโคตรเจ็บเลย
นี่แหละค่ะคุณลูกค้า relax relax ค่ะคุณลูกค้า relax โอเคโอเคใกล้เสร็จแล้ว ลูกแกเสร็จแล้ว
โคตรทรมานเลย
โอเค
ถ้าเธอทำตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กพี่เขาก็จะทำให้เจ็บๆเลย
โอ้ย
ผ้ากระจุยกระจายหมดเลย
พี่อ่านในสต็อปไปยัง
ได้เลยได้